ฝนตก ฝนตกบ่ลูก มันก็ครึ้มมาหลายมื้อแล้ว ครึ้มมาสองสามมื้อแล้วบ่ตก มันมาตกมื้อนี้นะ บรรยากาศฝนตกตอนเช้าเนาะ โอ้ย ย่างไปเบิ่งผัก บ่แม่นอันนี้เบิดแล้วบ่ เบิ่งผักก่อน ผักก็บ่ได้ปลูกดอกพี่นี่นั่น เพาะไว้ซื่อๆ เพราะเดี๋ยวมันก็สิเบิดแล้ว บ่เกิน 2-3 เดือนมันก็สิเบิดหน้ามันแล้ว 2 เดือน เพราะว่าตุลานี่ก็หนาวแล้วพี่น้อง อีก 2 เดือนก็ตุลาแล้วแหม พ่อใหญ่นี่ว่าเจ้าบ่ต้องไปเพาะอีกแล้ว มันสิเบิด มันสิฮอดหนาวอีกแล้วเด้นี่ 2 เดือนมันใหญ่บ่ทัน ดีเด้ ข้อยได้เพาะอันต้นบักถั่วไว้นั่น บ่ได้กินก็ซ่างมัน เพาะไว้ เพราะว่าปีนี้มันยากเนาะ ยากนำเรื่องบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ยากนำการย้ายบ้านย้ายช่อง มันก็ยาก ก็เลยบ่มีเวลาเพาะ ถึงมีเวลามันก็เอาไปบ่ได้พี่น้อง มันหลายอย่าง มันวุ่นวาย ก็เพาะแต่ของที่เฮาคิดว่าอยากเพาะหั้นนะ โอ้ย อันนี้เป็นดอกแล้วตัวนี้ ถืกฝนสองงวดมันก็เป็นดอกแล้วตัวนี้ อันมะเขือเทศข่อยนี่แหม ขณะอันที่เฮาย้ายไปวันที่ 20 เนาะ พอย้ายไปแล้วบัดนี้ก็สิเหลือเวลาอีก 10 กว่ามื้อ ให้เฮากลับมาเฮ็ดทำความสะอาดบ้านเฮา เพราะว่ามันมีสัตว์เนาะ เพราะว่าพวกขายบ้านเขาบอกว่ามันอยากมีกลิ่นอยู่หั้นนะ เฮาก็ต้องเข้ามาปรับปรุง หมายความว่า สิจ้างคนมาอันเฮ็ดให้มันดับกลิ่นนั่นนะ เพราะกลิ่นมันแบบว่ามันกลิ่นมันฝังลึกอิหยังใต้บ้านนั่นนะเนาะ สะอาดอันสะอาดแท้ละ แต่ว่าหั้นกลิ่นมันน่ะนะ ขจัดให้มันหายไปหั้นนะพี่น้อง ก็ต้องมาดูแลอีกสัก สิไปๆ มาๆ เอาหั้นนะ ก่อนสิประกาศขายหั้นนะ ต้องให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ผัก เฮาย่างเลาะเบิ่งผักก่อน นี่ กล้าบักพริกกล้าหยังไว้นี่ จักสิได้ปลูกหรือบ่ หนาวมา จักหน่อยก็หนาวมาอีก 2 เดือน อันนี้มิถุนากรกฎาแม่นบ่ สิงหา กันยา ตุลา เออ สิงหา กันยาได้ ตุลาบัดนี้หนาวเด้ ทางบ้านข้อยนี่ ทุกปีมันหิมะตกตุลาเด้พี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นมันก็เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหา กันยา กันยานี่มันก็อันนี้แล้ว มันก็สิหนาวแบบแข็งแล้วหั้นนะ ก็คือสิบ่ได้กินหรือจั่งใดแล้ว ก็สิลองเบิ่งหั้นนะ ลองปลูกไปเบิ่ง ให้มันได้ชื่นใจในปีนี้บ่ได้ปลูกนำเขาเวลา นี่ดีเด้ ได้เพาะไว้เนี่ย สิไปถ่าถึงเวลาย้ายไปบ้านเขาไปเพาะมันก็บ่ทันกินพี่น้อง เฮาต้องฉลาดเนาะ นี่ก็ฉลาดได้ส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิได้กินบ่ได้กินดอก เห็นบ่ล่ะ เวลามันไม่ทัน อันนี้ต้นถั่วพี่น้อง กีมกันใหญ่แล้ว ปลูกไว้ ให้มันต้นแข็งจักหน่อยก่อน ก็สิแยกอันกระถางน้อยๆ น้อยๆ ใส่ ยืดไปเด้อ เด้อ อดไว้ หดไว้ซะก่อน อย่าเฟิ่มโต อีก 2 อาทิตย์เนาะ อีก 2 อาทิตย์ก็ได้ไปแล้ว เนี่ย 2 อาทิตย์ ตอนนี้ 2 อาทิตย์กว่า เออ ถืกฝนเนี่ยตะบัดนี้ ต้นมะกรูดตัวนี้ อวยมานี่จักหน่อย มันค่อยบ่เบียดกัน ต้นกระถินซุมมื้อนี้นั่น เตรียมโตลงแล้วพี่น้อง เตรียมโตลง ลงดิน มันบ่ไหวแล้ว สิเอาเข้าในบ้านก็สิเอาแต่พวกจำเป็นแบบพวกสะระแหน่เนาะ ที่ว่ามันทนหนาวบ่ได้หั้นนะ แล้วมันสิดับประขัน สะระแหน่ที่เฮากินทุกมื้อ สะระแหน่หอมเปรย์ เอาบ่กี่ถังหั้นนะ อันบักกูดก็สิลองเสี่ยงเอาลงดินบ่น้อ เก็บใบมันออกเบิดแล้วก็สิเอาลงดินลองเบิ่งบ่ สิลองเบิ่งอยู่ เพราะว่าตอนไว้อยู่ ถ้ามันบ่ติดก็คือว่า เสี่ยงเบิ่งหั้นนะ เอ้า นั่นบักนาวบักหยังสิเอาลงดินเบิด ถ้าบ่ยังก็แล้วไป เฮาปลูกเอาความสุขมาหลายปีแล้ว เอาความสุขมา 3 ปีแล้วเนาะ ถึงเวลาลงดินแล้ว ได้ถิ่นฐานที่มั่นคงแล้วก็นั่นล่ะ ก็คิดว่าสิบ่อยากย้ายไปไสอีกแล้วนะ อยู่กันไป เว้าค่อยจักหน่อยเนาะ เสียงฝนมันแฮง ตอนนี้ฝนตก ข้อยก็บ่ค่อยสบายได้ เสียงดังเมียบๆ อยู่ เอา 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 ลูกข้อย เอา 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 บักหล่าแหม แปลงผักก็ขุดไว้ให้เขาซื่อๆ ดอกพี่น้อง แต่เขาสิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็เรื่องของเขาเนาะ เฮ็ดให้แบบว่าจั่งใด ไหนๆ เราก็มีไอ้ตาข่ายให้เขา รั้วให้เขาแล้วไง ต้องให้มันดูดีน่ะ ประมาณว่าให้ดูดีซื่อๆ หั้นนะพี่น้อง นี่ ให้มันดูดีว่า เออ ให้เขาเตรียมพร้อมปลูก บ่ปลูกก็เรื่องของเขา เพราะว่ามันได้ขออนุญาตเขามาเฮ็ดอัน สวนแล้วไง ขออนุญาตไอ้ธนาคารแล้ว ไปบอกกับธนาคาร ไปแจ้งกับไอ้ เขาเรียกว่าอะไร ไปเรียกกับไอ้หน่วยงานเขานะ หมู่บ้านเขาน่ะนะ ว่า เออ เฮาอันนี้เด้อ เฮาอัน ขออนุญาตทำสวนเด้อนี่ล่ะ แค่นี้ล่ะ นี่เห็นบ่ แต่ว่าอีกซุมหนึ่งเฮาก็เอาออกแล้ว เฮาต้องเอาไปใส่บ้านใหม่เฮาเนาะ เฮาก็เอาคงความเป็นสวนไว้ให้เขานะ เพื่อว่าเขา เพื่อเขาบ่ฮู้ เขาก็สิได้ไปขออนุญาตใหม่โน่นนี่นั่น เฮาขอให้เรียบร้อยแล้วเนาะ หรือว่าอนาคตเขาอยากถมก็เรื่องของเขา เห็นบ่ ต้นไม้เอามาตากฝนนี่ เออ ดีแล้วนี่ มันบ่บานจักเทื่อเนาะ ฮะ ย้ายมันดูโพดบ่ แล้วบ่ทันได้เต็มที่บ่ฮะ ต้นอันนี้ข่อย ต้นลิลลี่ข่อยแหม ดอกลิลลี่ข่อย วันฝนตกเนาะ พาเลาะ เลาะเบิ่งอันผักที่จะเอาไปหั่นล่ะ เฮาก็ถ่ายไปเรื่อยหั่นล่ะ ดีใจฝนตกหั่นนะ มันแห้งมันแล้งหลายมื้อละ สิได้สดชื่นขึ้นจักหน่อยเนาะ ถืกฝนเนาะ มื้อนี้ กุหลาบข่อยก็ มันติดบ่ล่ะ เออ ป่งอยู่ กุหลาบนั่น ขุดเหง้ามันเลยเด้ กุหลาบข่อย เอาไปเบิดของของข่อยนั่น ต้นกุหลาบแดงข่อยอย่างดี กุหลาบชมพู เตรียมตัวออกแล้วใช่ไหมจ๊ะ ฮะ ดอกลิลลี่ฉัน